สวัสดีค่ะ พบกับ Dhamma Tales นิทานธรรมะฟังเพลิน แค่ฟังนิทานสั้นๆ เรื่องนี้คุณอาจมองโลกต่างไปจากเดิม
ความลับของหินสีฟ้า ณ หมู่บ้านเล็กๆ ในหุบเขา มีเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อว่าเคน อาศัยอยู่กับคุณตา คุณตาเป็นช่างแกะสลักหินผู้เก่งกาจ ทั้งหมู่บ้านต่างรู้จักผลงานของเขาในฐานะศิลปินแห่งภูผา เคนชอบเดินตามคุณตาขึ้นเขาไปเลือกก้อนหิน คุณตามักสอนว่า หินทุกก้อนมีเรื่องราว แต่ไม่ใช่ทุกก้อนจะเปิดเผยความลับของมันให้เราเห็นง่ายๆ วันหนึ่ง ระหว่างทางกลับจากภูเขา เคนเห็นก้อนหินสีฟ้าหม่นๆก้อนหนึ่งตกอยู่ข้างลำธาร มันมีคราบโคลนติดอยู่เต็ม ดูไร้ค่าและไม่มีอะไรน่าสนใจเลย แต่แปลกมาก เคนรู้สึกว่าหินก้อนนั้นเรียกหาเขา เขาจึงเก็บมันกลับบ้าน เมื่อคุณตาเห็นก็หัวเราะเบาๆ <laughs> หินนี้ไม่ใช่หินสวยเลยนะหลาน แต่ถ้าใจอยากรู้จักมันจริงๆ ก็ลองดู ตั้งแต่วันนั้น เคนเริ่มทำความสะอาดหินก้อนนั้น วันแรกเขาล้างโคลนออก วันที่สองเขาใช้กระดาษทรายขัดเบาๆ วันที่สามเขาลองตอกดูที่มุมเล็กๆ เพื่อดูว่าข้างในเป็นอย่างไร แต่ไม่ว่าทำอย่างไร หินก็ยังดูหมองๆ และไม่มีประกายใดๆ เพื่อนบางคนแวะมาดูแล้วหัวเราะ <laughs> จะขัดให้ตายก็ไม่มีวันกลายเป็นเพชรหรอก ไปเล่นอย่างอื่นเถอะ เคนแอบน้อยใจ แต่เขาก็ยังไม่ยอมวางก้อนหินนั้น คืนหนึ่ง เขานั่งเงียบๆ มองหินก้อนเดิมบนโต๊ะไม้ พลางคิดในใจว่า ถ้าฉันเลิกตอนนี้ แล้วมันเป็นของล้ำค่าจริงๆล่ะ วันรุ่งขึ้น เขาจึงตัดสินใจขัดหินต่อ แล้วจู่ๆ ก็มีแสงแวววาวเล็กๆ สะท้อนออกมาจากรอยขีดข้างใน เคนรีบเรียกคุณตามาดู คุณตาตาเบิกกว้าง หลานเจอเข้าแล้ว นี่คือบลูคริสตัล หินแร่หายากที่ซ่อนอยู่ภายในหินธรรมดา หินก้อนนั้นเมื่อเจียระไนเสร็จ กลายเป็นอัญมณีสีฟ้าใส สวยงามที่สุดเท่าที่คุณตาเคยเห็น แต่สิ่งสำคัญกว่าความสวยของหิน คือหัวใจของเด็กชายที่ไม่ยอมลกเลิกความตั้งใจ ข้อคิดจากนิทาน บางสิ่งอาจดูธรรมดา ไร้ค่า แต่หากเราเชื่อมั่น ขัดเกลา พยายาม และอดทน สิ่งนั้นอาจมีประกายที่ซ่อนอยู่ รอให้เราเป็นคนค้นพบ เช่นเดียวกับคนเรา คุณค่าที่แท้จริงมักซ่อนอยู่ใต้เปลือกนอก และต้องอาศัยสายตาที่มองลึกกว่าผิวเผิน เหมือนที่เคนมองเห็นในก้อนหิน จบแล้วนะคะ อย่าลืมกด Like กด share กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา Dhamma Tales ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ